ไม่ซุงค่ะ สวัสดีค่ะ มาวันนี้นะคะ น้องแป้งจะออกถ่ายทำคลิปในยามมืดและก็จะทดลองกล้อง DJI Osmo Pocket 3 <laughs> ไอโฆษณาอีกแล้ว มาตอนนี้ก็คือน้องแป้งมีแขกรับเชิญสาวสวยคนหนึ่ง นั่นก็คืออ้าวหายไปไหนอะสาวสวยหายไปไหนเนี่ย จริงๆแล้ว น้องแป้งจะเรียกว่าพี่นะ
เอ้ยเรียกไม่ได้นะห้ามเรียกเราพี่นะ
สวัสดีค่ะ พี่มนคนสวยมาจากแม่ฮ่องสอนนะคะ
โอเค ใช่ค่ะ
ยินดีต้อนรับบ้านน้องแป้งเชียงตุงเอ้ยบ้านน้องแป้งเชียงตุงยินดีต้อนรับนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ไม่ปกติ น้องแป้งจะพูดภาษาไทยสลับกันตลอดเลยหลังๆมาคือแบบ
โอเคได้
สลับหน้ากับหลัง
อ๋อ
<laughs> ก็เดี๋ยวจะพาพี่มนไปกินอะไรเล็กน้อยที่ริมหนองตุงกันนะคะ
โอเค ค่ะ
ก็เจออะไรแล้วก็แวะถ่ายคลิปไปเรื่อยๆได้นะคะพี่อยากถ่ายอะไรก็บอกได้เลย
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
เพราะว่า
โอเค
เราเจอกันคือแบบมืดแล้วไม่เป็นไรพรุ่งนี้เรายังอยู่ต่อนะคะ
อืม ค่ะ
ก็อันนี้จะ ไปกันแล้วเรามีโชเฟอร์ด้วยนะคะ
โอเค เออ
ป้าเรา3คนนั่งหลังจ้า
โอเคค่ะ
ก็อนัทไปด้วยนะคะ แล้วก็มีพี่เหมยอีกคนค่ะ
ค่ะ
พี่เหมยคนสวยเราด้วยนะคะ
โอ
เย่ มาขึ้นรถ ฮะ
เราทดสอบว่าจะเห็นหน้าไหมมืดตึ๊บดีขนาดนี้
ยังพี่รู้สึกแก่มากเลยอ่ะไม่เงียบมากอย่างนี้ อ่ะ
สองก็สุดจีบอะ
สวย โอ้
เห็นเราสิ <laughs> เห็นฟันเราไหม
เนาะ
<laughs> เห็นฟันเราไหมอ่ะ
โอ้
โอ
ได้เยอะได้เยอะ
ข่าวจั๊วโอ้
้
โอ้พี่ติ๊บช่างก้อเงินในโนสีก็
อ๋อ
ตายแล้วคิดว่าลืมไปแล้ว รถอันนั้นนี่เป็นแบบปลากระป๋องแท้ๆเรานี่อัดเต็มอัดเต็มทุกที
มันนั่นกันเนาะ
ไอ้วันที่เราไปเที่ยวอะไรนะพระธาตุจอมดอยไปทำบุญเนาะ
อืม
อันนั้นก็อัดเป็นปลากระป๋องเลย
แต่ก็สนุกใช่ไหมล่ะ
มันติดตามแค่หน้าผมตอนนี้
ค่ะ มันต้องเอาหน้าฉันเนี่ยเห็นไหมคือปกติจากช่องเราเองเนี่ยถ่ายสาวๆมาโดยตลอดแต่ก่อนคือจะบุกเบิกในเชียงตุงแล้วก็แบบตะลุยถ่ายสาวงามเยอะมากก็เลยห่างหายไปเยอะมากก็เลยห่างหายไปนานตอนนี้ก็เลยเจอพี่มนนะคะ
อยู่ไหนไม่มีอ่ะ อืม อ๋อ เอ้ยเจอคนแก่ของเรา
โอ้ยไม่ใช่
<laughs> เอาเข้าไปเจอคนแก่ขอ่งเราเอา
ไม่ใช
ไปตอนนี้จะพาพี่มนไปกินอะไรดีนะคะพี่ว่าถ่ายคลิปได้สบายสบายเลยนะคะ
เข้าไป
ว่าไหนเนาะ
โอ้วันที่หนูเขาไปกินหมูกระทะนั่นน่ะร้านนั้น
ร้านไหน
ร้านอะไรไม่รู้อะมันเต็มเต็มโอ้เราต้องไปนั่งรอแบบเกือบ
มันอยู่แถวไหนอ่ะ
เป็นชั่วโมงอะคนเยอะมากเลย
โอ้
โอ้โหอากาศ
หนาวอ่ะ
ไม่รู้อะน้องเขาไปตอนกลางคืนอะหนูก็ไม่รู้ว่ามันเป็นตรงไหน
อ๋อ
เขาบอกชื่อร้านอยู่นะแต่หนูจำไม่ได้ <laughs> มันเป็นภาษาพม่าไงไม่รู้ยาวมากเลยอะ
อู้เย็นใช่ไหม
ไม่ใช่เย็นหนาวเลยแหละ
โอ้ดัดฟ้าเนี่ยเหรอ
เอาเลย
แต่แก๊งเลยเรามาเป็นแก๊ง
เอากระเป๋าไอ้กล้องอ่ะ
ไม่เอามา
ทำไมไม่เอามา
ตางอนเหรอ
เวลาเก็บกล้องอ่ะท่าน
อันนี้เอาขามตั้งไงขามตั้งวางอย่างเงี้ย
อ๋อ อะไร
<laughs> ไม่ต้องรักใช่ไหมต้องรัก
10 บาท20 บาทก็เล่น
มาทุกคนอันนี้เราอะไรมาแล้วดีใจมาก
เพลงไปด้วย
โอ้ย
อันนั้นคืออะไร
อันนี้ปีกไก่เคยกินไหมเนี่ยโอ้ยแสดงว่าไปอยู่เมืองลามา น่าจะเยอะ
มีบ้าง อืม
แสดงว่าเราพามาผิดร้านหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
ต้องไปแบบอาหารไทยใหญ่โอ้ยแต่ว่าจะว่าไทยใหญ่ก็พี่เขาอยู่ตั้งยานมาก่อน
ไม่เป็นไร อืมใช่ใช่ใช่
เอ้ยคือครบทุกรสชาติเลยเมื่อกี้เห็นคุยภาษาพม่าด้วย
ได้ได้ภาษาพม่าก็ได้ไทยใหญ่ได้เออ
เมงกะลาปานัมเมเบลคอเล
เออนางแสงมน
หนังแสงมด
เออนางแสงมน
<laughs> นะ ประมาณนี้แหละนะ
<laughs> เออพอแล้ว
ตั้ง
เออแม่ฮ่องสอนแม่ฮ่องสอนแพ่มานี่แหละเนาะ
อ่า อ๋อไม่ห้องสอนมันนี่แต่ว่า
เออ เออ
อาคูกา <laughs>
อืม เป็นมันเนี่ยเลย
ไม่ต้องรอเราจะ
เออ บ้านรักไทยอ่ะบ้านรักไทยเออ
บ้านรักไทยใช่ไหม โอ้โห มาแล้วมีโออันนี้ไม่ใส่ผักใช่ไหมเอาให้อุ้ยหอมมากเลยอีหนู อันนี้ปัดอีนังเนี่ย
มันมองแค่ที่นี่
โอ้โห เออ ได้อยู่
<laughs> กดเลยกดหน้าจอเลย
โอเคได้ นั่งคุยเล่นได้
สายตาเละ <laughs> สายตาเละ
ครับ แล้ว
อย่ามองตาได้ไหม เธอไม่
จะสัมภาษณ์พี่มนต์ว่าอะไรดีนะ
สัมผัสได้ถามได้
ว่า
พี่เขาจ่อยจ้อยพี่เหรอ
ให้เธอสัมภาษณ์หน่อยสิ
ไม่ทำเลยถ่ายที่สองกันนะ
พูดว่า
ครับ ไม่เห็นหน้าผมแล้วนะให้ผมสัมภาษณ์แล้วเสียงก็ไม่ได้ยินด้วย
มันไม่ไป
เห็นหมดไหม
เธอขยับมาหาพี่เขานิดหน่อยก็ได้ไม่เป็นไร
<laughs> อืมได้ได้ได้
เราแบบนักถ่ายคลิปยูทูบเบอร์อยู่แล้ว เนาะ
อืม
ก็คือวันนี้พาพี่มากินมีโอมันจะเป็นเส้นขนมจีนสดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาล่าแล้วก็ปีกไก่ มาล่าขาไก่มาล่าพี่อยากกินปิ้งย่างอะไรแบบนี้อีกไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะแค่นี้ก็ได้แล้ว
โรตีโรตีเคยกินไหมครับ
อันนี้ก็โอเคแล้วเนาะ
อันนี้ก็โอเคแล้วเนาะ
ค่ะ
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
พรุ่งนี้เราค่อยว่ากันอีกนะ
โอเค
ตกลงพรุ่งนี้เราจะแบบ กินลาบฝีมือใครดี
ฝีมือพี่แป้งไง
อ้าวเหรอ
ต้องรอฝีมือพี่แป้ง
<laughs> อะไรเหรอ
<laughs> แต่ว่าเราจะเป็นผู้ช่วยอย่างเดียว
สาว TikTok นี่หว่า
เออนะ TikTok นี่หว่า
<laughs>
พรุ่งนี้จะกินลาบสีมือใครเอ่ย
ฝีมือใครเอ
พี่แป้งคนสวยเลย
่ย
แป้
ค่ะ
ง
ยกกหลาไว้เอ็นก่อนว่าแบบต้องโชว์อะโชว์อะ
น้องอะไรนะคะ
น้องมนค่ะ
เราเจอกันที่ไหนเราเจอกันที่ไหนเอ่ย
วันนี้น้องมน ในตลาดสดเลยค่ะเดินชนกันเลยค่ะ
เออ
เดินชนกันเจอกันในตลาดสดเชียงตุงนะ
หน้าผากที่หมวกกันเลย
เออใช่แล้ว
คะ เดี๋ยวมาเจอสองสาว
ผู้ติดตามเขาเยอะนะพี่
อืม
ผู้ติดตามนี่ใช่ไหม
นิด นิดนึงยังไม่
ใช่
อะไร
แบ่ง
เยอะขนาดนั้น
เยอะใช่ไหม
ให้เราบ้างก็ดี
แบ่
เออ
เออ
งให้เราบ้างนะผู้
ใช่
แบ่งให้
ได้
ติดตามอ่ะ
เราบ้างดิเราจะถึงร้านแล้วอ่ะเราอยากถึงร้าน
ได้ เออ
แล้วก็
เร็ว
โอ้ยเมื่อไหร่เราจะถึงแสนก่อน
พรุ่งนี้ก็
ๆ
<laughs> พี่แป้งเร็วมาก
เนาะเฮ้ย
อุ้ยสุดยอดอ่ะใกล้จะถึงล้านแล้ว
โน้ว่ะ ทำไมต้องโน้กับเขาด้วย
น้อง
คือ
เขาน่ารักเนาะ
หมายถึงผู้ติดตามหมายถึงผู้ติดตาม
ใช่
น้องแป้งก็น่ารักด้วยสองสาวดารา
ซิมิซิมิตะมุตะมี ค่ะ เมื่อกี้จะพูดว่าอะไรนะพี่มนต์เป็นคนที่แบบน่ารักแบบสนุกสนานมาก
ขอบคุณค่ะ
แบบสร้างมิตรได้แบบเหมือน เรารู้จักกันมาเป็นปีอย่างเงี้ยเนาะเหมือนเล่นด้วยกันมาตอนเด็กๆอย่างเงี้ยโอ้สร้างมิตรเก่งมากนะคะ
เออ เออ นิดนิด
ก็เชียงตุงเนี่ยมาหลายรอบแล้ว
อ๋อหนูว่ามาครั้งแรกเลยเนี่ย
อ๋อเหรอ
เออยังไม่เคยมาเลย
โอ้
อืม
ครั้งแรก
มาพม่าก็เนี่ยแหละ ยังไม่นาน
อืม เก่งมาก
ตอนนี้อาศัยอยู่ที่แม่ฮ่องสอนใช่ไหมครับ โอ้เร็วๆเราจะไปแม่ฮ่องสอนเนาะ
ใช่เดี๋ยวไปถ่ายทำคลิปตรงนู้น
ไปได้ไปเที่ยวบ้านเราได้นะรักไทยอ่ะบ้านเรายัง
ครับ
อ๋อ
สร้างไม่เสร็จนะจะบอกให้
บ้านรักไทย บ้านรักไทยคือแบบ ตรงไหนเนี่ยอ๋อ
หมู่บ้านรักไทย
บ้านพี่เขาบ้านรักไทย
ตรงนั้นมันจะมีจีนยูนานเยอะ
ที่พี่เขา ใช่ใช่ที่พี่เขาเคยไปถ่ายคลิปแล้วก็เลยไปกองมุ่งเมืองไง
เอ้า เออ
เราติดตาม
แสดงว่าติดตามจริง
บ้านรักไทยนี่อยู่แถวมิสาใช่ไหม
หมู่บ้านรักไทยไม่ใช่
ไม่ใช่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่
แม่ฮ่องสอนอยู่แถว
ผ่านเชียงใหม่ไป
ไม่ใช่เชียงใหม่แม่ฮ่องสอน
เชียงใหม่ขึ้นไปแล้วก็จะเป็นแม่ฮ่องสอนแม่ฮ่องสอนขึ้นดอยไปอีกก็จะเป็นรักไทย
แล้วรักเธอมีไหม
เออ
รักไอ้เนี่ย
ไม่ถ้า
ตอนนี้จะสัมภาษณ์แล้วนางแปง
อ่า
ลืมสักคลิปหมดเลย
เดี๋ยวเราจะไป บ้านรักเธออ๋อไม่ใช่บ้านรักไทย
เออ
อยู่บ้านอะไรนะ
หมู่บ้านรักไทย
บ้านรักไทย
บ้านรักไทยใช่ไหมเราจะไป
ใช่
เราจะไปรักเธอ
<laughs> ตายแล้ว
พูดถึงว่าเราจะไปเที่ยวบ้านรัก
เออ
ไทย
เออ
เออ
ถ้าพูดผิดก็
มีโอฉันมาหรือยังเนี่ย
ไม่เป็นไร
เอาชิมมาด้าก่อนเลย
น้องแป้งก็แย่งคนอื่นกินไปหมดแล้วค่ะตอนนี้
นี่ผู้ติดตามพี่แป้งเนี่ยจะถึงใกล้300,000แล้วใช่ไหม
300,000 กว่าแล้ว
ใช่300,000 กว่าแล้ว
อ๋อเหรอ
เขายังไม่รู้จักคน100,000คน
เดี๋ยวก่อน ยังไม่ถึง300,000 300,000 กว่าแล้วไม่ได้ เดี๋ยวก็ถึง
ยังไม่ถึง 300,000จะใกล้จะ300,000แล้วนะถ้าถึง300,000นะกระโดดเข้านาเลย
ไม่ เมื่อกี้จะพูดว่าอะไร น้องแป้งบอกว่าน้องแป้งจะสัมภาษณ์ใช่ไหม
อืม
ก็คือแบบลืมไปหมดเลยปกติแล้วน้องแป้งขับมอเตอร์ไซค์น้องจะชอบถามว่า พี่พูดอะไรอ่ะ ท่องอะไรอยู่คิดว่าท่องคาถา
จริงผมเพิ่งเปิดใจถามวันนี้เลย
น้องเปิดใจถามน้องแป้งว่า
รู้มาตั้งนาน
พี่เป็นอะไรอ่ะพี่พูดอะไรท่องคาถาเหรอ น้องแป้งเป็นคนที่เวลาจะถ่ายคลิปก่อนเนี่ยจะท่องไว้ก่อนว่า จะทำอะไรแบบ จะท่องในใจมันไม่ได้แต่ว่าปากมันกระซิบกระซิบกระซิบ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เวลาขับรถไม่อย่าว่าแต่มอเตอร์ไซค์เลยขนาดรถยนต์ยังพูดเลยผมก็งงอยู่ว่าพูดอะไรจริง
เคยมี มีไหมเวลาจะถ่ายคลิปอะไรแบบต้องท่องหรือว่ามีแผนจะวางอะไรแบบนี้ต้องท่องไหมมีไหม
ก็มีบ้างอืม
แอบมีอยู่เนาะว่าเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยคนอื่นเขาอะท่องในใจแต่เราอะแบบท่องในใจอยู่แต่มันออกมาแบบ
ออกในปากใช่ไหม <laughs> เออ
โอเคก็ตอนนี้เรากินไปสนุกสนานนะคะก็ขอบล็อกนะคะ คลิปแบบ อยู่กับพี่มนต์หนึ่งคลิปอย่างเนี้ยค่ะ นะคะมีโอนางแปงมาหรือยัง
Thank you
มีโอลาปิลา
พี่เอาเข้าไหม
ไม่มีโอนาตะบอยมาท่าเลย เออาเมียนเราเป็นเนาะ น้องเขาน่าจะเป็นคนจีน
พี่เอา
ไม่เอากินเลย
กินด้วยกันได้นะพี่ งั้นเอาเขา
เอาเขาอะ หอมอร่อยเลย
เอาชิมดู
อ๋อ สนุกสนานมากวันนี้นะคะ คือในรอบปีแรกครั้งแรกหรือเปล่าที่เรามากินมิโอโอ้ยไม่ใช่สิเราเคยไปกินตามข้างทางอยู่แต่วันนี้เรามากินในร้านที่แบบมีคนเยอะมากเดี๋ยวให้ดู
ครั้งแรกด้วยแหละ
นะคะทุกคนบรรยากาศในร้าน โอ้โห
อ๋อเขาอีน่ะ
ให้ดู เอาแบบมันอันนี้ คนเยอะมากนะคะเต็มเกือบจะทุกโต๊ะเลยเนี่ย
เอาชิมดูไอ้ข้าวผัดนี่อร่อยมาก
เหรอ กินข้าวผัด
เหมือนข้าวผัดเลยอ่ะ
อะไรข้าวผัดชิมเหมือนข้าวผัดเลย
เออ
ชิมดูพี่
ไม่เอาเลย
อันนี้ช้อนใหม่ๆนะ
ไม่เป็นไรนะ น้องแป้งเป็นคนที่ไม่ค่อยถืออะไรมากแต่ว่า ก็โอเคนะคะกินได้นะคะ
โอ้ยกินโดนมักแขวนอ่ะจี้ลิ้นมากเลยอ่ะ
มะแขวนไม่ใช่หมาล่า
หมาล่าใช่ไหม
เม็ดหมาล่า
พี่ไปกัดโดนไอ้
ไม่กินมะแขวนเป็นไหม
ลิ้นมันไง
กินมะแขวนไม่เป็นเหรออันนี้เป็นเม็ดหมาล่ามัน
เหรอ
จะแสบมาก
อืม
เฮ้ยปกติแล้วเราไม่ค่อยได้
จี้ลิ้นมากเลยอ่ะ
มีบรรยากาศในโมเมนต์ในค่ำคืนแบบนี้เลยเนาะ
ใช่
นี่พี่มนต์พิเศษมากเลยนะเนี่ยปกติน้องแป้งไม่ค่อยออกมานั่งกินเป็นอาหารแบบข้างนอกแบบนี้เลยนะ
รู้สึกโชคดีเป็นขึ้นมาพิเศษเลยอ่ะเลย
ใช่ ว้าวยังเก่งมากกินข้าว กินให้หมดนะ very good เฮเดอเฮเดอเฮ้ไอ เส้นมาล่า อร่อยมาก มันเป็นเส้นขนมจีน อุ้ย
อร่อยมากเลยเส้นเขานุ่มมากเลยนะ
บ้านรักไทย บ้านรักไทยเป็นคนจีนก็ต้องมีอาหารจีนแบบนี้มีไหมหม่าล่าแบบนี้มีไหมคะ
มี
อ๋อ
มีเหมือนกัน
ร้องไห้ทำไม
ร้องไห้ทำไม ร้องไห้ทำไม อุ้ยหนูยังไม่ทันได้ชิมเลยเป่าอยู่เนี่ย
เน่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 
ตายแล้ว <laughs> หัวใจหล่นก็เดี๋ยวได้ ใกล้ลันจอใกล้ลันจอ
ไม่ พูดถึงว่า ผัดคะน้า
เออ แล้ว พูดว่า
ผัดคะน้าหมูกรอบใช่ไหม
เออใกล้ลันจอเออ
หมูกรอบไม่ใช่คะน้าผัด
คะน้าผัดเฉยๆเออก็แหละว่าเขา
ไก่หลันก็ ไก่หลันเนี่ยเป็น
แต่แล้วพูดภาษาสั่งเมนูกันนะคะ
อะไรนะ
แล้วก็
ถ้าพี่ๆเขามาเชียงตุงเขาจะมาถ่ายแต่สาวๆใช่ไหม
อืม
พี่ต้องไปถ่ายที่หนุ่มๆอ่ะเขาถึงจะรู้
ใช่มีหนุ่มๆไหมเนี่ยเธอต้องพา
เดี๋ยวก่อน
อ่า
เรานะ
และจะบอกก่อนเลยว่าวันนี้นะมีสาวคนเดียวในแก๊ง
อะไรวะเนี่ย
อืม
เกือบจะ10 คนกว่าใช่ไหม
อืมใช่
10 คนกว่านะที่มาวันนี้เนาะมอเตอร์ไซค์เป็นแก๊งเลยนะทุกคน
เออ ใช่
ที่ไหน
ก็วันนี้มีอะไรนะน้องๆเขา
ก็มาเมื่อกี้ไงเธอไม่อยู่บ้าน
เออเรามาทำธุระ
พามาไง คือ
จริงเหรอ
มอเตอร์ไซค์นะมาเป็นเกือบจะ10
นั่ง
คันอะแบบวัยรุ่นไงวัยรุ่นไงน้องมาแบบ
อืม
นั่งมอไซค์แล้วใส่หมวกมีเออ
ใส่หมวกมาเป็นแก๊ง
ใช
อันนี้ผ่มเห็นอยู่ไอ้ตอนที่
ที่ออกซอยบ้านไปใช่ไหมเออนั่นแหละ
ใช่ครับ
คือไปกับเขาคือหัวใจแทบจะวายเป็นข้างเป็นข้างอย่าเร็วนะคือปิ้วไปถึงเนี่ยอุตส่าห์บอกว่าอย่าเร็วนะเขาขับอีกทีปิ้วไปถึงนู่นโอ้ใช่โอ้ยใจเนี่ยแทบจะวายกลางเลย
เหรอ เร่ง speed เลยใช่ไหมโอ้โห เหรอ เออ
แต่ละคนขับรถเร็วมาก
ที่นี่ก็อาจจะซิ่งนิดหน่อยเนาะแต่ก็ต้องระมัดระวัง
เขา อืม
เธอต้องพาเราทัวร์หนุ่มหล่อนะ
อ๋อเรา
เชียงตุงหนุ่มหล่อเชียงตุงนะ
เออ จริงๆบ้านเรามีหนุ่มหล่อตั้ง3เลยนะ
เหรอ
เออก็น้องชายพี่หล่อหมดเลยเนี่ยขายของเก่งอีกแล้ว
ได้เอ อสงสัยเราต้อง
เดี๋ยว นี้เราไปไหนมาไหนแน่
ดึงตัวสักคนละ
ได้ยินแต่ไอ้คนที่พูดนะ พี่น้องใต้พี่น้องใต้ตลอดเลยเนี่ยไม่รู้ว่าเขาพูดทำไมอ่ะ
เออ
ใช่
ใช่
นี่จากคำที่ว่ามาจะขอพูดกัน
ได้ยินเนี่ย
จากคำที่ว่าปีน้องไตเนี่ยมาจากที่ว่าบุญติ๊บอะศึกมาก่อน
เออ
มีคนสงสัยเยอะ บุญติ๊บอะศึกมาแล้วไม่มีเสื้อผ้า
อืม
และพี่อยากขายกางเกงไทยใหญ่แล้วก็ชุดไตอยู่ก็เลย เอ้ยเอาใส่ไปก่อนเอาใส่ไปก่อนแล้วก็ทุกวันเช้าเย็นกลางวัน กลางคืนก็ต้องใส่กางเกงไทยใหญ่นอนน้องไปก็เลยว่าปีน้องไตปีน้องไตไปเที่ยวไหนก็กางเกงไทยใหญ่กางเกงไทยใหญ่ก็สุดท้ายมันก็อาจจะเปลี่ยนแนวไปนี่แหละ <laughs>
เออ เออ อืม
ไม่ใช่มัน
ถึงตอนนี้ก็เป็นปีน้องไตมา
เออ
เป็น
จากนั่นแหละ
มันเป็นอะไรนะเขาเรียกว่า keyword ของเราเลยอ่ะ
คีย์บอร์ด
ใช่
ก็น้องอ่ะทั้งสองคนเลยศึกมาก็คือพี่เอากางเกงไทยใหญ่เนี่ยยกให้หมดเลยไม่ต้องขายแล้ว <laughs> อร่อยมากใช่ไหม
อร่อยมาก
เอาก็ลงมาก็ลงมาหรอ
อ๋อ มาตอนนี้เราขอกินกันก่อนเนาะเอ้ยกินกันก่อน กินอาหารกันก่อน เขินเขินเขิน แอบดูหน้าคุณแม่นิดหน่อยกัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุณแม่นี่ นี่เลย คุณแม่ลูกสองวันนี้ดู อันนี้นางเอกชั้นในอนาคตนะทุกคน เห็นเนี่ยอันนี้เขินอีกแล้วเขินอีกแล้วนางกองคำจากน้องแป้งถ่ายน้องอะตั้งแต่ตอนนี้มาแล้ว
จองร้อยอ่ะ
เดี๋ยวให้โตอีกนิดหน่อยก่อน นี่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 นางกองคำ
ริมฝีปากนางสวยมาก
สวยมากเนาะไม่ต้องไปฉีดแล้วฟิลเลอร์อะไรเนี่ยเนาะไม่ต้องเอาแล้ว
เนี่ย หน้าตาแบบว่านางแบบเลยนะเนี่ย ดูดิ
ริมฝีปากสวยมาก
เนี่ย
ดูทรงดูอะไรหน้าตาแบบว่าผ่านเลย
ทรงยัง bad แซกยัง boy เธอไม่อินกับผู้สาว bad boy เออเออเออ
อีโอ ยิ้มยิ้มรักยิ้มแล้ว
รีบกินข้าวนะหนูรีบโต
เอ๊ะเห็นไหมบอกว่ารักยิ้มแล้วแอบยิ้มอยู่คนเดียวเนี่ยรู้นะ
น้องเขินเขินเขินโอเคมา
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เขินในใจแป๊บนึงอ่ะ
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์อะไรเห็นไหม
เอ อ
รู้นะว่า
เขากินหมดแล้วรู้ฉันคนเดียวเขากินก่อนเด้อ
เป็นคนเก็บ
มาหลังจากที่เรานี่นะคะกินเสร็จแล้วเราก็จะวนกลับแล้ว
ใช่
ทำไมแบบมันกล้องเรามันเป็นอะไรเนี่ย
<laughs>
เอ้ยกล้องเรา กล้องก็อิ่มแล้วแบบอันนี้
อย่าหมุน <laughs>
อิ่มไหมคะพี่อาหารเป็นยังไง
ก็อิ่มคนก็อิ่มใช่ไหม
อร่อยมากเลยพี่อร่อยอร่อยใช่
อร่อยมากเลยเนาะ ทำไมกล้องมันไม่หมุน เดี๋ยวคอยดูข้างหน้ากัน โอเคไป กลับบ้านเรารักรออยู่
หืม
โอ้โหเอ้าเอาเปิดประตูให้ปะ
ใจก็
ใช่ไหมพี่มน
หรือว่าเขากำลังจะมาถามว่ามา
มาพักไหมมาจากไหนนี่มาส่งพี่มนแล้วเอาอยู่
จากไหน
ลงก่อนได้เลย
ข้างในด้วย เอาใจเปิดประตูมา โอเคส่งพี่มนฝั่งนี้ใจเปิดประตูลูก
ဟိုကပြန်ထွက်မှာလားကို
ครับยันท่วมมา ก็คือจะมีน้องๆมาบริการอยู่นะคะอันนี้จะเรียกว่าหนองตุงโฮเทลนะคะ
โอเคค่ะ
พี่มนคืนนี้ฝันดีนะคะ
ค่ะ ฝันดีเช่นกันค่ะ
รอบหน้ามาต้องมานอนเป็นเพื่อนน้องแป้งแล้วนะ
ได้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 
ถ้ามาคนเดียวเนี่ยน้องแป้งจะให้ไปนอนที่บ้านนะคะ
โอเค ก็คือมาวันแรกไม่รู้จะติดต่อหาใครไงไม่ได้ติดต่อใครไว้ตั้งแต่แรกไงเออก็เลยมาก็เลยเนี่ยถึงตรงนี้เลยค่ะ
โอเค เอาเหรอ ค่ะ โอเควันนี้ก็จะขอลาพี่มนไปก่อนเนาะพักผ่อนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มารับนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
โอเค โอเคค่ะเช่นกัน ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน่ารักมากใจมือวะลูก
ลอยลอยเนาะมาลอยลอย
ไปทำอะไร เมื่อลอยลอยนานางเงยเมื่อลอยลอยนานางเงย
ลอยลอย
เอาใจกับขึ้นดังไหม ไป
น้องนั้นน้องอะไรน้องมน
น้องมนน้องมน
ก็เหลียวกองมาก็เหลียวใหญ่นั้นคุณก็เลยนะ
ไปละ หนอใช่แล้วรอบหน้าเดี๋ยวให้กลับไปนอนที่บ้าน
ไปงาน
มาดูรถให้
ต้องถอยหน่อย
เจนโซองแหละ ไปเราก็กลับบ้านแล้วพี่มนไปหรือยังเอานอนห้องไหนเนี่ยพรุ่งนี้เราจะมารับถูกไหม
อ้าวก็ยังมี
อ๋ ที่นี่ก็เจอส่วนมากติดตลาดเลยนะคะ น้องแป้งชอบเข้ามาแล้วกลับหัวตลอดเลยตรงนี้ <laughs> เพราะว่าถนนมันแคบไง อุ้ยหลังจากส่งพี่มนแล้วเราก็ ยังไม่ได้เข้าบ้าน
เดี๋ยวต้องให้อนัทปิ้นรั้วเข้าไป
ปิ้นรั้วเข้าไปเหรอ
ปิ้นประตูเข้าไปส่ง
รู้สึกว่าพี่มนเป็นคนที่น่ารักเนาะ
น่ารักมาก
น่ารักเนาะ เป็นแบบ ยังไงอะคุยแบบสนุกตลอดเลยนะคะ ก็ ดูเหมือนไม่ใช่เป็นพี่น้องแป้งตัวเล็กกว่าน้องแป้งนะแต่เรียกน้องแป้งเป็นพี่เป็นพี่พอสุดท้ายเราคุยกันหลังกล้องแล้ว
ตัวเล็กเนาะ อายุก็ อายุก็โตกว่าน้องแป้งเนาะ
เนาะแต่ว่าดูเหมือนอ่อนกว่าน้องแป้งใช่ไหมน้องแป้งแก่หรือยังเนี่ยทุกคน <laughs> อย่าพูดแบบนั้นนะเดี๋ยวไม่ได้กินขนมนะ ก็วันนี้นะคะได้พาพี่มนแล้วก็ทุกๆคนนะคะแล้วก็ทางอนัทแล้วก็ นี่โซเฟอร์ของเราด้วยนะคะไปกินมีโอหม่าล่านะคะคุณนายมาเปิดประตูแล้วค่ะแล้วก็ที่กินที่ริมฝั่งหนองตุงนั่นแหละ
มาเปิดประตูแล้ว
รถมานะคะโอเค ถึงบ้านแล้วสำหรับวันนี้เราก็จะขอปิดคลิปเอาไว้เพียงแค่เท่านี้แล้วก็ติดตามซีรีส์ของน้องแป้งต่อไปแล้วก็จะมีกิจกรรมอะไร กับพี่มนอีกก็ ต้องรอติดตามชมนะคะแล้วก็จะพาพี่มนไปเที่ยวที่ไหนอีกก็ต้องรอติดตามแล้วนะคะเพราะว่าพี่มนเขาก็เป็นคนที่ ชอบในการท่องเที่ยวอยู่แล้วนะคะโอเคเจอกันนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ
มันจะหนีกลับอะไรเลี้ยวเลย
สโนฉันกลับบ้านแล้วนะ นี่ปิดท้ายด้วยน้องสโนของเราจ้ะนางสโน <laughs> นี่ดูที่นอนที่นั่งมันสิมันไฮโซมากเลยนะมันจะนั่งอยู่ที่โซฟาตลอดเลย
อย่ามานอนที่นอนอนัทนะ
พอไหวพาพอไหวพาอยู่กัน สาธุสาธุกันต่อค่ะกันต่อค่ะสาธุสาธุ นอนนี่นอนกับอนัตนะคืนนี้
นอนกับอนัทไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อนัทแพ้ขนแมว ไม่แพ้เธอนะ
ชื่อเธอเรียกว่าชาโนชาโนชาโนตุ๊ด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  เชียงแมวเชียงแมว แขกมาเอาบ้าน นี่เรายังกินไม่อิ่มเหรอเนี่ย เอาอะไรเนี่ย พี่มนทักมาเลยเลย กินข้าวหลามกัน
แขกมาแอวบ้าน ได้ ไรขลามมุน
พ่อแม่มานั่งนั่นแหละแม่มานั่งนั่นแหละ แม่ เอาอีสโนมาด้วย น้องสโนเนี่ยมันมาด้วย มานั่ง สโนว์เธอมาออกกล้องหน่อย
อุ๊ย
คุณพ่อไหว้พระอยู่เราต้องแบบอันนี้นิดนึงนะ ไอ้สโนว์มึงนั่ง
อย่าไปนอนกับฉันนะ
ตกลงไปอิ่มแล้วกินต่อแล้วเนี่ย อานัทบอกว่ามันแขกมาแอวบ้าน มันก็นั่งนี่อีสโนมันฟังความมากเลย เฮ้ยเอาไปมึงก็เอายา นี่
ไม่ก็เอาเยอะ
สโนมานี่ เปิดนั่งมันก็นั่งกันมาเนาะ ก็เล็กๆจ่องยำกินข้าวหลามเนี่ยไหน แบบว่ากินครึ่งนึงเนี่ยกินเซ็งเลยฮะเขาจะไหน แขกมาแอวบ้าน อิสโนแห้งกวนมันป่วย กวนมันบ่เปิด เราจะจบคลิปแล้วแต่อยากเห็นซีรีส์อันนี้
เอ้าเท่ากับมีง่ายๆกิ้วว่ะ เอ้า เอ้า
หน้าเหมือนเท่าถึง
เอ้า
เฮ้ย ทำไมหน้าเหมือนเราอ่ะ หน้าเหมือนอนัทเลยอ่ะ
คุณนายไม่เห็นคุณนายเอาหน้ามาอีกคน
มันยกแบบนี้
อันเนี้ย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 อันนี้หน้าเหมือนอนัทเลยอ่ะ
อันนี้เหมือนใช้แข็งแรงเลยอ่ะ
อันนี้ใครวะ
หน้าเธอใหญ่ไป
ได้ ไปงานนะไปงานมา คนไม่เคยได้กินข้าวหลาม
ตาย
เมี่ยงกันกินข้าวหลาม
กินไปจิ้มมันตาเลย
ข้าวหลามเสียง อยู่เนี่ยแม่น้องแป้งเขาอยู่เนี่ย อะไรวะ
เห็นหน้าเธอ
เห็นแต่หน้าเธอ
มันติดตามนะฮะ
เห็นหน้าฉันหน่อย
ถอยหน่อยดิ
อุ้ย
มัน
แผ่นกล้องให้ปอดูดิ
หัน ลุงนั้นลุงนั้น
โอ้
มาแล้ว
นอนนานที่ออกมาสิ ออกมาแล้ว
ไอปองงง
ต้องงงไปปล่อยมาเอาข้าวหลามมาฝาก
เออ
เอาข้าวหลามมาฝาก
ผมใช้ข้าวหลาม ข้าวหลามไหน
ไอปองงง
พองง
หลับแย่งกันเลย
ร้านเฮียก็เลย
อ้าวจบคลิปแล้วตั้งแต่เราจะจบคลิปตั้งนาน พอได้หรือยังเนี่ยใครๆก็อยากอยู่กล้องสดเนาะ
ข้าวหลาม ข้าวหลาม หลาม
ใครๆก็อยากอยู่กล้องไหมเออ
ฮะ